ครับ สวัสดีครับพบกับช่องเคบ้านน็อคดาวน์นะครับผม วันนี้ก็พาชม บ้านน็อคดาวน์ที่เราติดตั้งให้ลูกค้า จังหวัดชุมพรนะครับอำเภอหลังสวนนะครับ หลังนี้อยู่ตำบลขันเงินนะครับ ตำบลหลังไอตำบลขันเงินอำเภอหลังสวนนะครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆนะครับตอนนี้กำลังเก็บงานครับวันนี้วันที่สองของการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวพาชมครับ หลังนี้ขนาดหกคูณเจ็ดเมตรนะครับผม ห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับส่งฟรี ทั่วประเทศครับผม นี่แล้วก็ใช้หกล้อในการขนส่งมานะครับสองคัน เดี๋ยวผมพาชมรอบๆ ทีมงานของเราก็ติดตั้งใกล้จะเรียบร้อยแล้วแหละวันนี้ก็เย็นๆก็น่าจะ เรียบร้อยนะครับนี้เข้าสู่ขั้นตอนการใส่ฝ้าเก็บสีเก็บงานนะครับ นี่แม่ครัวของเราก็กำลัง ทำกับข้าวตอนเที่ยงนะครับ รอบๆเสาสิบสองต้นนะครับไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่ ฝาเฟียมไม้เก่านะครับอันนี้ไม้หดไม้ห่างแล้ว หลังนี้ก็จะเป็น หนึ่งโถงครับหนึ่งโถงสองนอนนะครับหนึ่งระเบียง นี่ไม่มีห้องน้ำนะครับหลังนี้ลูกค้าสั่งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมด้านบนนะครับอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับเพราะกำลังเก็บงาน พาชม นี่ขึ้นมาก็เป็นบันไดสามขั้น ขึ้นมาอีกทีก็เจ็ดขั้นนะครับมีบางขั้นครับแต่รกๆหน่อยนะครับ นี่ก็ฝ้าช่างกำลังเก็บงานกันแล้ว นะครับ มาชมด้านในปึ๊บด้านในก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นห้องนอนร้อยไฟไฟมาให้เรียบร้อยนะครับผมลูกค้าก็ใส่อุปกรณ์ เดินไฟได้เลยครับผมนี่ก็ห้องนอนเล็กๆอีกหนึ่งห้อง นี่มีประตูหลังนะครับเผื่อเราเติมห้องน้ำห้องครัว หน้าต่างโฟรอบด้านครับประตูหน้าต่างแตงโมอ่า ก็ท่านใดก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้านะครับ ร้านเคบ้านน็อคดาวน์จังหวัดกำแพงเพชรครับผมโอเคครับเดี๋ยวเสร็จแล้วถ่ายให้ชมใหม่นะครับผม ครับสวัสดีครับ